ข้ามสามลอดสองพี่น้อง ข้ามสามลอดสอง มาเป็นเส้นกลาง ข้ามสามลอดสองอีกเทื่อหนึ่ง กลับมาเดินเส้นทางหลัง ข้ามสามลอดสองอีก เดินใหม่ๆ ให้เป็นเส้นละ มันบ่อยากอยู่ ข้ามสามลอดสอง มาพี้ก็มาเปลี่ยนเส้นกลาง มาข้ามสามลอดสองลงฮูเดียวกัน เส้นหนึ่งออกเส้นหนึ่งเข้า ปึ๊บ เดินไปสองเส้นละ มาที่นี่เส้นที่สาม ข้ามสามลอดสองอีก คือกัน มาเป็นเส้นกลาง เส้นกลางก็ข้ามสามลอดสองก็สิมาลงหม่องเดียวกันกับเส้นทางหน้าออกมานี่ จัดเข้า มาเดินเส้นท้ายอีก ข้ามสามลอดสองอีก ปั๊บ มาเป็นเส้นกลาง มาเป็นเส้นกลางปั๊บก็ข้ามสามลอดสองอีก มาเป็นเส้นหน้าสุด จัดลงมา กลับคืนมาเดินเส้นท้ายอีก ข้ามสามลอดสองอีกคือเก่า เดินเส้นท้าย เดินเส้นท้ายมาเป็นเส้นกลาง มาข้ามสามลอดสองอีกมาเป็นเส้นหน้า บาดนี้ เดินครบเบิดซุเส้นละ นี่เฮาเดินครบเบิดซุเส้นก็สิประมาณนี้ เดินครบเบิดซุเส้นแล้วบ่หลุดแล้วบัดนี้ คือวิธีเดินก็คือ เดินสองเทื่อ เส้นเดียวเดินสองเทื่อ เริ่มแรกเดินได้เทื่อแรกอีหลีก็คือเดินเส้นท้ายสุด บัดนี้มาเริ่มใหม่อีก นี่ ข้ามสาม ลอดสอง มาเป็นเส้นกลาง มันสิมาออกทางกลางนี่พอดี แล้วก็เดินอีกรอบหนึ่งบัดนี้ สาม ข้ามสาม ลอดสอง ก็สิมาเป็นเส้นหน้าสุด อันนี้คือปอกห้า ข้ามสาม ลอดสอง กลับขึ้นมาเดินเส้นท้ายอีก เดินมาปุ๊บ มันสิมาเป็นเส้นทางกลาง ทางลุ่มมีสี่ ทางลุ่มมีสอง ทางเทิงมีสอง เส้นนี้อยู่กลางเป๊ะนั่น บัดนี้ก็สิมาเดินอีก ข้ามสาม ลอดสอง มาเป็นเส้นหน้าสุด มันสิมาลง เวลาเฮาข้ามสามลอดสองเทื่อละ เทื่อสิมาเป็นเส้นหน้านี่ นี่มันสิมาลงฮูเดียวกับเส้นทางหน้าออกมานี่ เทื่อหน้าก็สิมาลงไปนี่ เส้นนี้ออกมานี่ เส้นหน้ามันสิลงไปนี่ เอา เสียงเด็กน้อยอยู่ข้างบ้านไห้เด้อพี่น้อง <laughs> ไทเฮือนนี่เพิ่น <coughs> ปล่อยให้หลานเพิ่นไห้ ข้ามสามลอดสองนี่คือเก่า เฮาเริ่มใหม่ๆ นี่เฮาสิสานไปแล้วจัดลงมาให้มันคุ้ง จัดลงมาให้มันติดกับบ่ามืดเลย เฮาเริ่มสานใหม่ <coughs> แต่ว่าคันเฮาสานได้รอบหนึ่งแล้ว รอบสองนี่เฮาก็สิบ่ให้มันจอดกันบัดนั้น เพราะว่าปอกห้านี่มันสิเฮ็ดให้มันเว้นวรรคไว้ บ่ได้สานลงมาให้มันถี่กันจนจอดกันคือลายอื่นๆ กลับคืนมาสานเส้นทางหลังอีก คือ จากขึ้นมาเสียงเส้นหลัง กึบ กึบ เป็นเส้นหน้า สานเส้นหลังลงมาเป็นเส้นหน้า เอาสิ กึบ นี่ ลายปอกห้า ปึ๊บ ไม้ตอกนี่เฮาก็หมั่นจัดไปนำสู่รอบ จัดมันก็บ่ค่อยอยู่ดอก แต่ว่าก็หังจัดอยู่เรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ จัดก็แล่นคืน เฮาสานไปจัดไปมันจั่งสิค่อยนั่นอยู่ไปดอก อ้าว ตอกก็หัก ถืกขอมันมักสิพลอยเด้ ไม้ตอกก็ได้ ขอบเนี่ยมันมักสิหักดี ไม้ตอกก็มันเป็นไม้แห้ง เวลาเฮามาจักกะ อยากเฮ็ดยาก ตอนจักก็ได้ มัน ไม้เอามาไว้โดนแล้วมันแห้ง จักบ่ทัน สานไปนำจักไปนำก็ได้ คันเฮาเอามาไว้แล้วเฮาจักจนแล้วแล้วค่อยมาสานนะ ไคอยู่ จักไว้ จักไว้แล้วเฮาก็มา บัดสิสานเฮาค่อยมาเหลาเอา เหลาไปนำสานไปนำ มันค่อยพอดี คันเฮาเหลาไว้เลย บางเทื่อเฮากะบ่ถืก มันก็แข็งโพด อ่อนโพด กลับมาเส้นหลังอีกคือเก่า กลับมาเส้นหลังแล้วก็เดินไปเป็นเส้นกลาง ก็เดินต่ออีกรอบหนึ่ง ไปเป็นเส้นหน้า แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้ ปล่อยถิ่มไว้แล้วกลับมาเส้นหลัง เส้นหนึ่งเดินสองเทื่อ มื้อนี้เข้ามาสานอยู่ในห้องตลอด <laughs> หลานดื้อ นอนตื่นแล้วก็ได้หนีพายมาสานอยู่พี้ ลี้สานอยู่พี้ นี่ ใกล้สิจอดละ เราเริ่มจากนี้ ใกล้สิจอดละ ส่วนมันยาวๆ เราก็ตัดออกเอา เดินมายังบ่ทันได้เดินเส้นกลางมาเด้ เดินมาเป็นเส้นกลางแล้วก็เดินต่ออีกก้าวหนึ่ง นี่คือการเริ่มต้นปอกห้าเด้อพี่น้อง กลับมาเดินเส้นหลังไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ รู้สึกว่าไม้ตอกสานกับไม้ตอกซั่งสิพอดีกันอยู่ แข็งอ่อนสิพอดีกัน มันพอดีกันจั่งซี้ เวลาจัดทรงจัดหยังมันก็ง่าย คันตอกซั่งแข็งตอกสานอ่อนนี่ สานไปมันก็บ่อยากแพ้กัน แต่ว่าคันมันพอดีกันนี่เฮ็ดง่าย มาเป็นเส้นกลางแล้วก็เดินต่ออีก คันเฮาลืมเดินเส้นกลางมันสิสานไปบ่ถืกเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นคันมาเป็นเส้นกลางแล้ว เฮาอย่าลืมเดินต่อ เดินต่อไปให้มันเป็นสองก้าว เส้นหนึ่งเดินสองรอบสองเทื่อให้ว่าซั่นเถาะ เอาจนมันมาเป็นเส้นหน้าสุด เฮาจั่งค่อยปล่อย นี่ เริ่มจอดละ เริ่มจอดละ อันนี้เฮาก็ตอกเส้นนี้มันหัก เฮาก็มาต่อใหม่ ต่อใหม่เฮาก็หักต่อหม่องเก่านี่ละ ข้ามสามลอดสอง มันเป็นเส้นกลาง เดินมาเป็นเส้นหน้าบัดนี้ ต่อไปเฮาสิเริ่มเดินให้มันเจิดขึ้นเด้บัดนี้ นี่ดิ มันมาจอดกันละ หม่องเฮาเริ่มต้นกับหม่องเฮาเดินมานะ มันมาจอดกัน บัดนี้เฮาสิค่อยเจิดขึ้นไปบัดนี้ บ่ให้มันจอดกันบัด ปอกห้า บ่คือลายอื่นๆ ลายอื่นนี่เฮาสิเอาลง จัดลงไปให้คุ้งกันเลย ปึ๊บ ส่วนไม้ตอกนี่มักสิสอดเข้าหม่องหั้นหม่องนี้ดีแท้เด้ บัดนี้เฮาสิสานเจิดขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นมาเดินเส้นหลังๆ อีกคือเก่า ข้ามสามลอดสอง มาเป็นเส้นหน้า มาเป็นเส้นกลาง แล้วก็เดินรอบสองให้มันมาเป็นเส้นหน้า ขึ้นมาเดินเส้นหลัง ครับ เส้นหลังมา มาเป็นเส้นกลาง เดินต่ออีก จิบ ค่อยสานไปช้าๆ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ สิได้เข้าใจ เด้ คือวิธีสานปอกห้า เนี่ยมันมาฮอดหม่องนี้มันก็สิเริ่มสูงขึ้น สานสูงขึ้นไป อ้าว ก็ไปแบบนี้ตลอดพี่น้อง เส้นหลังมาก็มาเป็นเส้นกลาง จากเส้นกลางก็เดินต่ออีกก็มาเป็นเส้นทางหน้า นี่ กลับขึ้นไปเดินเส้นหลังไปเรื่อยๆ เดินไปนำ จัดไปนำ ของหน่วยนี้ก็ตอกซั่งข้างละ 14 เส้นเด้อพี่น้อง ข้างละ 14 เส้นก็สองข้างก็เป็น 28 เส้นทั้งเบิด สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งตอนเริ่มสานปอกห้า ของปอกห้า ตอกซั่งข้างละ 14 สานห้าเส้น สานไปเทื่อละห้าเส้น เริ่มต้นเดินเสียบห่างกัน เสียบห่างกัน ปะช่องหนึ่ง บ่าช่องหนึ่ง เสียบ สมมุติเสียบบ่า เสียบช่องนี้ มาเสียบช่องนี้ มาเสียบช่องนี้ แล้วก็มาเสียบช่องนี้ บ่าไปจนครบห้าเส้น แล้วก็เวลาเดินก็เดินทางหลังก่อนนี่ เดินเส้นทางหลังก่อน เดินข้ามสามลอดสอง เดินข้ามสามลอดสองปุ๊บ มาเป็นเส้นกลาง จับต่อ เส้นกลางเดินต่ออีก ข้ามสามลอดสองมาเป็นเส้นหน้า แต่ว่ามันสิมาลงฮูเดียวกันกับเส้นทางหน้าสุดออกมา นี่ปอกห้ามันสิเป็นจั่งซี้ สำหรับคลิปนี้เอาให้เบิ่งวิธีสานปอกห้า เริ่มต้นสานปอกห้า และคลิปต่อไปสิเป็นจั่งใดตอนใดก็พี่น้องก็ติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ